สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำผ้าปิดจมูกทรงนี้นะคะ คลิปเราเคยสอนไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะ อันนั้นเราไม่ได้ใส่แผ่น ไม่ได้ทำที่ใส่แผ่นกรองด้านในนะคะ ตัวนี้เราจะทำที่ใส่แผ่นกรองด้านในให้ด้วยนะคะ วิธีการทำยังไงนะคะ ก็ไปดูกันได้เลยนะคะ ลักษณะประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเตรียมกระดาษนะคะ ความสูง สิบเจ็ด เซนนะคะ ความกว้าง สิบเก้า เซนนะคะ จากนั้นให้เราแบ่งครึ่งนะคะ ทั้งบนและล่าง ทางนี้ก็แบ่งครึ่งนะคะ ทั้งบนและล่าง จากนั้นนะคะ วัดจากตรงนี้ออกมา สาม เซน วัดจากตรงนี้ออกมา สาม เซนนะคะ เหมือนกันทั้งบนและล่างนะคะ จากนั้นวัดจากตรงนี้ขึ้นมา สี่เซนครึ่ง วัดจากตรงนี้ลงมา สี่เซนครึ่ง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ สี่เซนครึ่ง สี่เซนครึ่ง จากนั้น ใช้ไม้นะคะ ถ้าไม่มีไม้ก็ใช้มือโค้งนะ โค้งให้มันรับกัน ตรงนี้นะคะ ใช้กรรไกรนะคะตัด ความกว้างทางนี้นะคะ อันนี้คือความสูงนะคะ ตรงนี้สามเซนนะ ก็เขียนไว้ว่าบน ล่างนะคะ แต่บนกับล่างนี้ถ้าเราอยากให้มัน ถ้าเรากลัวงงนะคะ เราก็ทำไอ้รอยตรงผ้าจมูกไว้ตรงนี้นิดนึงนะคะ เนี่ย อย่างนี้นะคะ ตรงนี้สามนะคะ สาม ตรงนี้สี่จุดห้า สี่จุดห้า สี่จุดห้านะคะ อันนี้สาม สาม ลักษณะแบบนี้นะคะ พับครึ่ง เพื่อความ เห็นไหมคะ ตรงไหนมันไม่พอดีเราก็ตัดนะคะนี่อยากให้มันเห็นความแตกต่างก็ตัดด้านบนไว้นิดนึงนะคะ มันจะได้ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะ จะได้ไม่งง ประมาณนี้นะคะ จากนั้น วัดจากตรงนี้ขึ้นมาสามเซน วัดจากตรงนี้ลงมาสามเซน ทั้งสองฝั่งแล้วก็ขีดนะคะ ความกว้างตรงนี้ จะอยู่ที่หกเซนนะคะหกเซน เดี๋ยวเราจะพับให้ดู นี่นะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะ ถ้าเราอยากให้ มันสวยนะคะ ตรงเนี้ย ตรงนี้วัดออกมาหนึ่งเซนนะคะ ตรงนี้วัดออกมา หนึ่งเซน เหมือนกันสองฝั่ง ตรงนี้ก็วัดเข้ามา หนึ่งเซน ตรงนี้ก็วัดเข้ามาหนึ่งเซน ไม่ถึงเซนก็ได้นะคะ แต่ต้องเข้ามานะ ไม่งั้นมันจะ ไม่มีความโค้งรับกับหน้าเรานะคะ แล้วก็ขีด เวลาเย็บเราจะเย็บตรงนี้นะคะ เนี่ยเส้นนี้ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ บนล่างมันเหมือนกัน ข้อแตกต่างของมันคือ ตรงนี้นะคะ เราจะได้สังเกตได้ ถ้าเราจะใส่ลวดนะคะ เราก็ใส่ตรงนี้แหละ เนี่ย เราจะวัดลงมาเซนหนึ่งหรือว่าเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ไม่ผิดนะ ตรงนี้ก็คือเอาไว้ใส่ลวดนะคะ ประมาณนี้นะคะ จะได้ไม่งง นี่นะคะ เรียบร้อยแพทเทิร์นผ้าปิดจมูกทรงเกาหลีค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเตรียมกระดาษขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ความกว้างก็เท่ากันนะคะ สิบเก้าเซนนะคะ ความสูงประมาณแปดเซนนะคะ จากนั้น วัดขึ้นมา หกเซนนะคะ วัดขึ้นมาหกเซนแล้วก็ ขีดเลย ลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็พับครึ่งนะคะ พับครึ่งขนาดกระดาษ วัดออกมา ประมาณห้าเซนก็ได้นะคะ และตรงเนี้ย เราจะต้อง โค้งนะคะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ โค้งให้มันลงมา นี่นะคะ ใช้กรรไกรตัดได้เลยนะคะ โค้งโค้งลงเยอะๆก็ได้นะคะ มันจะได้ไม่ติดนะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอามาใส่ตรงนี้เวลาที่เราเย็บเสร็จนะคะ เนี่ย ตรงนี้เราก็จะพับลงมา แบบนี้นะคะ พอจะเข้าใจเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปตัดผ้ากันเลยนะคะ พอเราได้บล็อกนะคะ เราก็ไปตัดผ้ามาสองชิ้นนะคะ อันนี้สองชิ้น ตรงนี้เราไม่หักนะคะ เพราะว่าเราไม่ชอบนะ แล้วก็ อันนี้นะคะ ก็ตัดมาสองชิ้น หรือใครจะใช้ชิ้นเดียวแล้วใช้วิธีกุ้นเอาก็ได้นะคะ แล้วก็ เหลือตะเข็บไว้นิดหน่อยนะคะ ตัวนี้ แต่ตัวนี้ก็เอาพอดีเลยนะคะ เรามาเย็บกัน วางบล็อกอย่างนี้นะคะ เราก็ขีดไว้นะคะ ตรงเนี้ย เส้นเนี้ยนะคะ ขีดไว้สองฝั่ง เหมือนกันนะคะ สองข้าง ขีดไว้ประมาณนี้นะคะ ความกว้างมันจะอยู่ที่หกเซนพอดีนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เย็บ รอบ เย็บรอบนะคะ ทำตะเข็บเล็กๆนะคะ ถ้าเราทำแบบกลมนี่บนล่างมันจะเหมือนกันนะคะเราสามารถใส่ได้ทั้งสองทางเลยนะแต่เราก็เลือกทางใดทางหนึ่งนะคะใส่ลวดนะ กลับข้างในออกมา พอเราไปรีดออกมานะคะเราก็ขีดไว้นะตรงนี้หกเซนนะคะตรงนี้หกเซนที่เราจะสอดยาง จากนั้นเอาไอ้ตัวเนี้ยมานะคะแล้วก็มาวาง เห็นไหมคะ ว่าเราจะต้องเย็บทิ้งไปเท่าไหร่นะคะด้านข้างนี้มันจะต้องพอดีกัน แล้วเราก็ตัดเฉียนนะคะ กลับแล้วก็ไปรีดเหมือนกันนะคะ จากนั้นนะคะให้เราแบ่งครึ่งนะคะหรือใช้บล็อกเนี่ยแหละวางเลยก็ได้ เราก็จะมาใส่ลวดกันหรือเราจะไม่ใส่ก็ได้นะคะได้หมดนะไม่เกี่ยว ขนาดลวด แล้วแต่เราหาได้นะคะนี่ จากตรงนี้ลงมาเซนหนึ่งเซนครึ่งก็ได้นะคะหรือสองเซนก็ได้แล้วแต่ชอบ เอาลวดยัดเข้าไปนะคะ ลวดอยู่ข้างในแล้วนะคะ ขนาดยางอยู่ที่ สิบเจ็ดเซนนะคะ ยัดเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้วางใส่เลยนะคะ ด้านล่างนี้ต้องวางตรงนี้ให้มันพอดียางฝั่งนี้นะคะ ยึดไว้ทั้งสองฝั่งนะคะ แบ่งครึ่งนะคะ พอแบ่งครึ่งได้แล้วเราก็ จากตรงนี้ออกมาก็ประมาณเซนหนึ่งนะคะ สองฝั่งเหมือนกันนะคะ หนึ่งเซน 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 หนึ่งเซนนะคะ แล้วก็พับ เย็บตรงนี้นะคะ แล้วก็โค้งเลยนะ ตรงนี้เข้ามาประมาณหนึ่งเซนเหมือนกันนะคะ ตรงนี้พับเยอะๆนะคะ พับให้มันเป็นในลักษณะเรียบๆอย่างนี้นะคะ เอาเยอะเท่าที่เราจะเยอะได้เลยนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะ แล้วก็พับอันนี้ลงมา เหมือนกันนะคะ เย็บตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เข้ามาเซนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ ความกว้างตรงนี้จะต้องได้ หกเซนทั้งสองฝั่งนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ที่สอด แผ่นกรองของเราหรือว่าเราจะ ใส่กระดาษทิชชู่ก็ได้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ้าปิดจมูกทรงโอปป้านะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ ชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่อง YouTube เทคนิคงานซ่อมผ้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วคุณจะ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ จากตรงนี้วัดมาตรงนี้จะต้องได้ สิบหกเซนครึ่งนะคะ หรือหกนิ้วครึ่งนะคะ ไม่งั้นเราจะใส่ไม่ได้นะคะ เนี่ยนะคะ วัดออกมาแล้วเนี่ยจะต้องได้นะคะ สิบหกเซนครึ่งนะคะ ไม่งั้นเราจะใส่ไม่ได้นะคะ จำไว้เลยนะ โอเคนะคะ บาย